ได้เวลากิน
อือหือน่ากินมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอาตักไปก่อน
เอาเลย
ปลาน่ากินมากพ่อ
หอม
เฮียราดให้มันชุ่มมากๆเลย
เออ
เพราะว่าน้ำเยอะมากเลย
อือหือ
ห่อไปกินที่ชน
อืม
จัด จัดเต็ม อือหือไปค่ะเพื่อน
เจ้ยทำอะไรที่กิน สภาพแต่ละคน
ๆสู้เวหวานมา
เจ้ยเธอโอ้ยเจ้ย
ต้มปลาทู
ต้มปลาทูอ๋อนี่ครับเจ้ย
ค่ะ
ทำน้ำยาขนมจีน
ทำหน้าขนมจีน
ตลอดเป็นหนึ่งเหรอ ตั้งบอกเป็นหนึ่งนี่ไงนี่ไงเป็นหนึ่งบอกถ่าย คิดได้ไงวะ ถ่ายลง YouTube ก่อน แล้วมันก็ยกมาถ่ายจริงๆนะบานพวกเองฉลาดมากเลย
อันนี้ต้มทำน้ำยาเหรอเจ้ย
ต้มให้พ่อค่ะ
อ๋ออันนี้ต้มให้พ่อเหรอโอเค
อืม
อันนี้ต้มให้พ่อครับ
ต้มยำ
อ๋อนี่
ทำอะไรเนี่ยต้มยำเหรอ
ต้มยำ
น้ำยาขนมจีนอยู่นี่ครับนี่ กำลังต้มขาไก่ อ๋อพ่อแกกินแต่อย่างนี้เหรอเจ้ย
อืม
โอเคครับ
คลีน
พ่อกินคลีนเหรอ
คลีน โอเคครับเดี๋ยว
พอจะ
ดูไปเรื่อยๆครับ
พอจะกิน
รอน้ำเดือดก่อน หั่นตุ๊หั่นเลย มะพร้าวไข่เจ๊เก็บกินได้ไหมเนี่ย
กินได้หมดเลย
โอ้บูบานได้กะทิเยอะมากอะ
กะทิอะไรเนี่ยกะทิสดเหรอ
ก็มันมีหัวกับหางมันอ่ะ
กะทิสดคัน
เนอะ
เหรอโอ้ my god
อันนี้เอามาทำน้ำยาขนมจีนเหรอ แต่นี่ต้มยำให้พ่อครับนี่ต้มปลาทู
กะทิที่ปัน โอ้บรรยากาศเจียวะนี่นี่เอาเกินมันหมุนเด้งรึงจะรอยวะเนาะมัมเนาะ
เออแกมานอนทุกวันอ่ะ
เหรอ
อืม
สดชื่นอ่ะ
มีตาอยู่ ตาร้านตัดผมอ่ะแกก็มา เฮีย
อะไร
วิธีทำขี้ปลานะคะ
เหรอ
วิธีทำขี้ปลาทู
ไม่เคยรู้แล้วเนี่ย
ง่ายๆนะคะ
<laughs>
เออ
เออ
ได้วันยัง
เอา จับคางมันดึงออกเลยเหรอ
นี่ค่ะ ใช่เราก็ดึงออกมาเลย อันนี้คือปลาทูไม่ค่อยสดเท่าไหร่
เหรอ
แค่นี้เองเหรอ
ดู
เนี่ย
ออกมาหมดเลย
นี่นะคะดูจากตาก็รู้ว่าตามันขุ่นมันไม่ค่อยสดตามันใส <laughs> ถ้าตาใสๆคือมันสด
แค่นี้หลุดออกมาหมดแล้วครับ
นี่นะคะหยุดออกมาหมดแล้วค่ะ
ดึงจับคางดึงเลย
จับค้างดึงเลยปลาทูตัวใหญ่มากค่ะ
แงะคางดึงเลยครับ อันนี้น้ำยาขนมจีนนะเนี่ยตัวเนี้ยกี่ตัวเนี่ย
2 ตัวนะคะ
สองตัวเลยเหรอจะกินหมดไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่สิจะกินเหลือไหม
ใหญ่เวอร์
นี่นี่นี่เอาใหม่ครับนี่เหรออย่างนี้เหรอ
ปลาทู ใช่ เนี่ยเราดึงอย่างนี้เลย
นี่เออง่ายๆเนาะ
ง่าย
อืม
ๆเนี่ยค่ะ แล้วจากนั้นเราก็ดึงเลย มันก็หลุดออก แต่ปลาอื่นหนูทำอ่ะไม่หลุดเหมือนปลาทูนะแต่ปลาทูอ่ะ
เลยปลาทู เออเนี่ยหลุดง่ายจน
อืม
ปลาทูก็เอาขี้มันไปทำไตปลามันหมักไว้ดิ
เออ
อืม
โอเคครับ
หมักทำไตปลา
ซื้อดีกว่า
เดี๋ยวเอามาต้ม
<laughs> ซื้อดีกว่าไหม ก่อนค่ะเพื่อที่จะ
อืม ต้มไม่เปื่อยเนาะ
ต้มให้เปื่อย
แป๊บเดียวแหละปลาทู
แล้วเราก็จะเอา เนื้อปลามาตำ
ให้เราไปถ่ายตอนเรือนี่กับที่อยู่นะ
นี่สุกแล้ว ใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอเจ้ยสองถุงเหรอ อันนี้น้ำยาอะไรกะทิ
อืม กะทิค่ะ นัวๆไปเลย
จะกินเหลือไหมเนี่ยอ๋อจะกิน โอ้โหเต็มเลย
เอาไปเลย พอ วิ่งวิ่งไปซื้อ
นี่ครับกะทิสองถุงเต็มหม้อ
ห่อไปกินเลยนะคะ มารวย เดี๋ยวแม่เหยียบนะ
อยากรู้ใช่ไหมมารวยคือใครนี่ครับ มารวยนั่นตาเอ๋
เฮ้ย
มารวยมันชะเง้อมองด้วย
อ๋อมันได้กลิ่นปลาทู
เอาเหรอ
เดี๋ยวแม่ให้กินเดี๋ยวแม่ให้กินรอแป๊บนึง
ไฮ
อย่าหาทำ
<laughs>
เออ
อุ้ยอ๋อเอานี่ใส่เลยเหรอ
ใส่
น่ากินมาก
อันนี้คือ
เท้าไก่
เท้าไก่ที่ ต้มจนเปื่อยแล้วนะคะเราก็ใส่ไปอีก
น้ำลายไหลครับ ตึกเหมือนสระ โอ้ว้าวว้าวว้าว มาเที่ยวหาน้องครับได้ห่อกลับบ้านแน่งานนี้ทำเยอะขนาดนี้ เปื่อยมาก นี่นี่ <laughs> นี่ครับ เชเวลเชเวล
ต้องให้ชิม
ซิม
มึงกินเหรอหนู
เป็นไงอร่อยไหม
ชอบ ชอบปลาทู มันร้อนแล้ว
นี่ครับได้แกะแล้วตามบอกเจ้
แกะแล้วตำค่ะ ให้มันนัวนัว
โอเคครับ
ซื้อปลาจนจะดูปลาเป็นแล้ว มันมีปลาที่เหมือนปลา
โอ้ได้เวลาตำแล้ว
มันคิดถึงเด็กรุ่นหลาน
อันนี้ อืม
อ๋อเปิดอย่างเดียว
แป๊บนึงเจ้แป๊บนึงตามไป โอเคครับ
นี่ ถ่ายแมวด้วย
นี่มาตลอดเลยนะเราเนี่ย
มารวยก็รอด้วยค่ะ
ฮะ ไหนมารอไหมล่ะ รอไหม
เออเหรอ
ไหนดูเงยหน้าดิเงย
มารวยเพื่อพูดเหรอหนู
ผู้หญิง
ผู้หญิง
มาผู้หญิงเหรอ ทั้งมันเลย
มันลูก เฮ้ยเดี๋ยวเอากระดูกออก พ่อใส่กะทิเยอะไปปะ เยอะ
ไม่เยอะหรอกเจ๊ดะเลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเจ๊ห่อไป
ทำกินเองทำยังไงก็ได้
เดี๋ยวเจ๊ห่อไป
อันนี้อะไรเนี่ย
ห่อไปกินได้หลายวันเลยเอาไปแช่เย็นไว้อ่ะ
เครื่องแกงกะทินะคะ
เครื่องแกงกะทิใส่เยอะไหม
ใส่ เลย เท่าไหร่ก็ได้ที่เราพอใจ
คิดถึงไอ้อ้วนจัง
เออเดี๋ยว
ชลบุรีมันอันนี้กว่าเหรอ
นี่อันนี้ปลาทูที่ตำเมื่อกี้ครับ
เนี่ยปลาทูนะคะใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยนัวๆเลยครับ
ปรากฏว่า
ล้นหม้อ
ล้นหม้อนะครับ โอ้ นัว
อันนี้คือน้ำเดือดคือเสร็จแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
โอเค
เนี่ย
จับออก
มันมีกระดูก
ได้อยู่ โอเคครับ โอเค ความหอมเริ่มมาแล้วครับเดี๋ยวเราเดือดบ่
รอเดือดนะครับ
ล้นล้นแหละนี่ครับปิ่มปิ่มเลยครับ
โอ้ย มันจะล้นแล้วเฮีย
โอเค
ทำ
เจ้ย
นัวค่ะ
นัวเหรอ
เพื่อความนัวนะคะ
เพื่อความนัวนี่ครับกะปิ เปลี่ยนหม้อครับ
พ่อข้างไอ้ไอ้ข้างนอกอ่ะเย็นสดชื่นจนกลางวันพ่อก็มานอนเล่นสิ
<laughs> เปลี่ยนหม้อเมื่อกี้หม้อเล็ก
พอมานั่งอยู่ตรงนี้เลย มานั่งแต่ตรงนี้
เพิ่มความนัว
นั่งแรงๆไปเจ็บหลัง
หอม
ตะแดง
เคล็ดลับความนัวคืออะไร อันนี้คือความนัวเหรอ
อันนี้คือความอร่อยสูงสุดนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ
อืม
นัวเลยค่ะ อุ๊ย เครื่องแกง
อุ้ยน่ากินมากอ่ะ
นัวมาก
หอมมากเลยอะ นัวเวอร์ ใช่เหรอ
พริกแกงเหลือนะคะใส่ให้หมดเลยค่ะ
นัวมาก สมบูรณ์มันเป็นธาตุดินมาแล้ว
เสร็จแล้วครับหอมมากเดี๋ยวไปกินกันครับ
ความร้อนในร่างกายธาตุไฟมันหายไปแล้ว
มันมี อย่างนี้เริ่มแหละ
เสร็จแล้ว
มันมีเนื้อมีหนังขึ้นมา
เฮ้ย
แต่มัน มีอยู่แต่ไม่ได้กินอะไรหรอกแต่อยู่ขึ้นมา
นี่ครับ
ถ้าเราดู
ไม่เกิน 5-6 วัน
โอเคครับตักมาเมื่อกี้ เป็นไงแซ่บบ่
แซ่บมาก
คนทำยังไม่ได้กินครับแต่คนไม่ได้ทำกินแล้ว <laughs> เป็นไงแซ่บไหมเออเข้ากันเนาะ เห็นแต่ปาก สวัสดีครับเพื่อนๆนานะ พบกับทิศตั้ม อะไรอะไรก็กินได้แล้วครับมาครับขนมจีน นี่ ไหนช้อนเองล่ะ
ขนมจีนน้ำยาตีนไก่
เองเอาช้อนไปไหนเมื่อกี้ โอเคครับนี่ครับช้อนโอเคไหมเกี่ยวได้ มาครับทำเองเมื่อกี้เนี่ย น้องทำให้ครับ <laughs> โอ้โหล้นล้น
ตีนไก่น่ากินมาก อืม
เอามือซะบ่
หยวกกล้วยอร่อยแต่พ่อมันอ่อน
อืม มันอ่อนเล็กนะครับปีกล้วย
พวกปีกล้วย
อืม
พ่อไม่ขมนะ ปีกล้วยอ่ะ
ฝาดมันออกฝาดฝาดนี่
อืม
ตัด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 
อืม
เรียนโรยอะไรอร่อย ปีกล้วยเลยอร่อย
อือหือ
อืม อืม ตีนไก่เปื่อยอร่อยมาก
อืม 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 อร่อยเนาะ
มันต้องใช้มือนะถึงจะอร่อย
อืมต้องทำ อืม
อืม
น้ำยากะทิทำเองครับ กะทิปลาทู ดูดเอาแต่เนื้อ โอ้ละลายในปาก
อืม
อันนี้เขาเรียกผักอะไรอุ้ย เนี่ย
ไม่รู้จัก <laughs> แต่หอม
อืม หอม อื้อหือ
ผักเนี่ยอร่อย เขาเรียกผักอะไรวะไม่ภาษาไทยไม่รู้จัก หอมมาก
อืม ดูดเอาแต่เนื้อ มันมากครับดูเท้าไก่ ตีนไก่ อื้อหือ จุบเอาแต่เนื้อ เมื่อคืนซื้อขนมมาวางลืม
อืม
อื้อหือ มัน โอเคครับเดี๋ยวขอตัวไปกินต่อก่อน เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอะไรอะไรก็กินให้ทิศตั้มด้วยนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายแม่หมอ บ๊ายบายครับ
ฝากติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ
บ๊ายบายดูมือก่อน
<laughs> บ๊ายบาย
<laughs> แหลมเลยครับ